ใกล้เกินไปจ้ะ วันนี้มาทำงานจ้ะ เลิกงานเลยจ้ะทุกคน เลิกงานเครื่องมือจ้า เสียงอะไรก้องแกงก้องแกง <laughs> เสียงน้ำแข็งเลยใครผุบผุบผุบโผล่แล้วก็หลบ
โอ้โหมันเห็ดเลย
เนาะอุ้ยแดดดีดีจ้ะเหมือนบ้านเราเลย พี่น้องต้องไปสุดยอด แดดมากทุกคนมาทำอะไรกัน เขาจะทำอะไรกันแซงธรรมเดสทำอะไรกันก็ไม่รู้จ้ะ แต่เราจะกลับบ้านจ้ะ แดดมาก เออทำงี้แหละ <laughs> หน้าหนาวอ่าหิวข้าวจ้ะทุกคน ถ้าทำงานวันเสาร์ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนะจ๊ะ เพราะว่ากินนอกบ้านก็จ่ายตังค์อีก ไม่อยากจ่ายจ้ะก็เลยต้องกลับไปกินที่บ้านจ้ะ นี่จ้ะกลางวันวันนี้มันแดด อากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะจ๊ะทุกคน จ้าท้องฟ้าสีคราม เดี๋ยวก็ไปสวนผักแล้วจ้ะ ก็อยากไปอยู่ มันไม่มีผักหรอกเมื่อวาน ดูแล้วผักมันยังไม่โตปลูกมะเขือจ้ะโอ้โห น้ำแข็งดังติ้งติ้งอยู่เลย บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศหืมไม่มาเหรอ <laughs> โอเคจ้ะทุกคน บ๊ายบายโกแล้วใกล้เกินไปจ้ะ วันนี้มาทำงานจ้ะ เลิกงานเลยจ้ะทุกคน เลิกงานเครื่องมือจ้า เสียงอะไรก้องแกงก้องแกง <laughs> เสียงน้ำแข็งเลยใครผุบผุบผุบโผล่แล้วก็หลบ เนาะ อุ้ยแดดดีดีจ้ะเหมือนบ้านเราเลยพี่น้องต้องไป สุดยอด แดดมาก คนมาทำอะไรกัน เขาจะทำอะไรกัน แซงธรรมเดส ทำอะไรกันก็ไม่รู้จ้ะ แต่เราจะกลับบ้านจ้ะ แดดมากเออทำงี้แหละ <laughs> หน้าหนาว หิวข้าวจ้ะทุกคน ถ้าทำงานวันเสาร์ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนะจ๊ะ เพราะว่า กินนอกบ้านก็จ่ายตังค์อีก ไม่อยากจ่ายจ้ะก็เลยต้องกลับไปกินที่บ้านจ้ะ นี่จ้ะกลางวันวันนี้มันแดด อากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะจ๊ะทุกคน จ้า ท้องฟ้าสีคราม เดี๋ยวก็ไปสวนผักแล้วจ้ะ ก็อยากไปอยู่ มันไม่มีผักหรอกเมื่อวาน ดูแล้วผักมันยังไม่โตปลูกมะเขือจ้ะ โอ้โหน้ำแข็งดังติ้งติ้งอยู่เลย บรรยากาศจ้ะบรรยากาศ หืม ไม่มาเหรอ <laughs> โอเคจ้ะทุกคน บ๊ายบายโกแล้ว